No, mä oon tikää, va niin, paikan on tekännäkää. Kat, Täältä. ajaamista. Ei, kyllä se töys on. Mutta ajattelen nyt, se on töys. Niin työpaikka jo hommanut, hommannut siksi aikaa sille, että katsoo mitä sellaista paikkaa, mihin se voisi olla. Niin mä sanoin Ville, että tämä on tyhmä homma täälläkin, että tää on tällaista, että kun hänkin tänne töihin kysyi, niin hänellä oli paikka. Jos pääsit ei ole asunut paikkaa, niin et sä pääsit töihin. Joko on kesäpyörät vääntänyt alle? Siinä on kuitola saapuu. ก็ก mm ัดุลกัสแล้วต่คุยกันเรื่องรถเหน่ยน่าเบื่อน่าลำแข็งอันนี้อีกเมืองหนึ่งนะคะไม่ใช่เมืองที่เราอยู่ค่ะเรามากันอีกเมืองหนึ่ง

ส่วนเมืองที่เราอยู่ก็มีอยู่ไม่กี่คนค่ะแต่เมืองนี้เยอะมากหลังคาบางที่หิมะก็ล่วงหมดแล้วนะคะบางที่ก็ยังมี ยังค้างค้างอยู่ใกล้จะล่วงก็มีก็จะได้ปลูกผักปลูกดอกไม้กันแล้วค่ะน,น้าร้อนเริ่มเห็นแผ่นดินแล้วค่ะเห็นพื้นดินแล้วนี่ร้านขายรถค่ะ เขามาย้ายมาเปิดตรงตลาดเก่านีนะคะโรงเรียนที่ไปเรียนกันนะคะเฉะมากเลยค่ะถนนน้ำแข็งละลายัดเงียบมากๆเลยค่ะของขายเกี่ยง ขายดีนนที่นี้เฮย,ยเจอมาละกออีกแล้วค่ะเจอมาละกอค่ะวันนี้มาตามหามาละกอโดยเฉพาะค่ะเหลืออยูสี่ลูกแข็งอยู่นะคะอันนี้น่าจะสุก เอาไปสักสองลูกสามลูกค่ะวันนี้มิสเตอร์มารีมาด้วย Täällä on sitten olin laittanut sinne katon vessaan, niin suihkutilta oli kaakeloitu ja sinne uudet pytyt ja kaikki ja keittiö ja uudet ja 35 tonnia se... jaksa täällä sunkaan siimetellä kun se katseli valokuvassa. Mä että nyt tuohon paperiin nimestä, oot hyväksynyt remontia, mitä vikaa No en mä tiedä, kun hän panosti tanskseen kotona, mä että jo muista. Niin. Se kävi naapurissa, sillä on 75 neliöinen kämppä, niin se maksaa 80 000 siitä remontista. Neliöiden mukaan. Mä -tä niin ite tiikää. Villekin on 35 000 euroa, tuli tuo remontti nyt, mikä sitten on yhtiölainana siinä, niin se on markka-aikaa maksanut siitä 26 000 markkaa.

Tuli sinne yksi printeri taas kylki sisässä. Häh? Oliko se niin Häh? Ei, Häh? kyllä en mä tiedä se kenenkäs se oli, jos se oli. Tällä et nii kong kong. Se ei tuo päin. Mettä let. Anni kiengle kai diit jät. เรจะมาดูกระถางต้นไม้นะคะอันนี้ดอกไม้ปลาติกนาฬิกาดินมุมนี้สวยมากค่ะ ถางสวยมากค่ะราคาสิบแปดยู่แพงเหมือนกันนะคะหากระถางไปใส่ต้นไม้สวยๆค่ะ มีของใช้ทุกอย่างคะ่ะที่นี่ถูกมากได้แต่เรายังไม่เห็นมเมล็ดผักนะคะดูไหม่พมอันนี้ <laughs> น่าจะนุ่มดีมีทุกอย่างคะ่ะที่นี่ขายของถูกมาก คนชอบมากันนะคะตลาดเนี่ยเป็นของใช้น่ารักน่ารักทั่วไปเยอะแยะเลย,ะยะค่ะเจอก,กัน ไม่แพงอันนี้หนึ่งยูนะคะของพวกนี้ตลาดเยอรมันจะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะเมืองนี้มีสองที่ค่ะก่อนหน้านี้เราไปที่ใหม่มาค่ะอันนี้ที่เก่าค่ะเมื่อก่อนเรามาประจำเล็ตลาดเนี่ยแต่ตอนนี้ ไปที่ใหม่จะมากกว่าค่ะเชะแฉะมากเลยค่ะถนน,นคนข้างหิมะละลายก็แฉะตอนมีหิมะก็ลื่นลื่นน้ำแข็ นี่ไม่มีตึกสูงสูงเหมือนบ้านเราหรอกค่ะเขาจะสร้างตึกกันไม่กี่ชั้นเพียงไม่กี่ชั้นค่ะบ้านเรามีแต่ตึกสูงๆเนาะที่นี่เขาก็สร้างประมาณนี้ค่ะ ร้านตรงนี้หน้าร้อนก็จะมีเปิดขายกาแฟขายเครื่องดื่มอะไรนี่ค่ะอันนี้ปรับปรุงอะไรอีกแล้วห้าชั้นหกชั้นค่ะถึงราคาร้านเอเชียตอนนี้บ่ายสามครึ่งยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะตอนมาก็ งานหลายปีไม่ได้เจอกันคุยกันสองสามชั่วโมงเราก็นั่งรอจนเมื่อยนะคะสงสัยว่าแถวนี้จะเป็นหมู่บ้านสมบัตรืมั้งเนี่ยมาตักดินคุยดินเป็นไ้เต็มไปหมดเลยเป็นหมู่บ้านสร้างบ้านขายะคะ่ะบ้านสมัยใหม่ สวยมากเลยค่ะเบวาวใหญ่ไปเล,เลยตุง้งีิมะยังเหลืออยู่ค่ะยังไม่ละลายไปไหน แล้วแดดอยู่ดีๆมาอีกแล้วมาถึงเพิ่งถึงบ้านกันค่ะหิมามาอีกแล้วค่ะเมาาื่อเช้าแดดเปียงๆดูอากาศดีเป็นไงมาอีกแล้ว